สงกรานต์มีจุกแน่ วันนี้แมท ภีรนีย์ฟาดกลับ ไม่ยอมอยู่เฉยอีกต่อไป จากกรณีที่กลายเป็นประเด็นดราม่าที่มีคนตาดีแอบเห็นสงกรานต์ไปซื้อน้ำเต้าหู้กับดารามอม้าที่ไม่ใช่แมท และต่อมาทำเอาชาวโซเชียลตาลุกวาวไปอีก เมื่อสาวแมท ภีรนีย์ได้โพสต์ทันที หลังมีข่าวลือเห็นสงกรานต์ไปกับดาราสาวมอม้า พร้อมกับได้ระบุข้อความว่าอยากเกิดก็เปิดมาต่อมาก็ได้มีเพจดังเผยภาพสาวไมค์ที่โดนโยงไปออกรอบตีกอล์ฟซึ่งในภาพดังกล่าวมีแมทธิวสงกรานต์และสาวไมค์ต่อมาก็ได้มีวงในออกมาเผยถึงประเด็นร้อนแรงเมื่อฝ่ายชายเองมีท่าทีพยายามจะพาสาวคนใหม่เข้ามาแต่เหมือนทางครอบครัวจะไม่อยากรับรู้เสียแล้วโดยขอเป็นแอปและแมทเท่านั้นที่ครอบครัวยินดีให้มาได้ต่อมาทางด้านข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมาเผยว่าได้ยินจากแหล่งข่าววงในแมท ภีรนีย์ไปเจอสงกรานต์และมายที่ทองหล่อก็เลยเกิดประเด็นที่ทางด้านสาวแมทออกมาโพสต์แคปชั่นว่าอยากเกิดก็เปิดมาซึ่งระยะหลังก็จะเห็นได้ว่าสาวมายไปเช็คอินอยู่ที่เขาใหญ่อยู่บ่อยๆล่าสุดต้องบอกเลยว่าสาวแมท ภีรนีย์เตรียมเคลื่อนไหวครั้งแรกฟาดกลับแน่นอนหลังมีข่าวลือเลิกสงกรานต์ เตชะณรงค์แถมฝ่ายชายจ่อพาสาวใหม่เข้าบ้านโดยทางด้านสาวแมทจะได้มาร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 3และงานนี้ต้องบอกเลยว่าหลายคนจับตารอดูเลยว่าเจ้าตัวจะให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวหรือไม่แต่อย่างใด